เลยครับเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็พอดีแกงแล้วนะครับ ทุกคน นี่ ให้ตูนมันไปเก็บมาได้ถุงนึง นี่ เอาตูนมาเอานี่ วางนี่ก็ได้ นี่คือเชื้อรานะครับ เชื้อราที่กินได้นะครับ เห็ดขอนขาวนะครับ มีชื่อเรียกว่าเห็ดขอนขาว ฮะ นี่ไง มันกำลัง กอนี้ก็มีนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมาก ฮะ เก็บเห็ด มาเด้อ เก็บเห็ดเด้อ โอ้นะ เอามาเก็บเอาหน่อยนี่ เด้อ โอ้ย ดอกสวยๆ หมกก็แซ่บนะ แกงก็อร่อย หมกก็แซ่บ แกงก็อร่อย ทำอะไรกินอีกวะ หมกก็แซ่บ แกงก็อร่อย ซุปก็แซ่บ สุดยอด ไม่ค่อยมีพลังงานเท่าไหร่นะ แต่ก็อร่อยดี สามารถกินได้นะครับ นี่ มาเก็บเอาหน่อยนี่ พุ่มนี้ สวยมากเลย เห็ดขอนขาวชนิดนี้มันจะชอบอากาศร้อนๆ นะฮะ อากาศอบอ้าว มันจะมีเชื้ออยู่ใต้ดิน พอถึงเวลามันอบอ้าวมากๆ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นดอกนะครับ อันนี้ยังดอกอ่อนๆ ยังพอดีแกงพอดีกินอยู่นะครับ ไม่แก่มาก ถ้าแก่มากมันจะเหนียวนะครับ อันนี้ยังเป็นดอกที่เราสามารถกินได้ เคี้ยวได้ง่ายๆ เลยนะครับ ฮะ เดี๋ยวมาเก็บอันนี้ให้หน่อย เนี่ย คล้ายๆ เห็ดหูหนูเลยตัวนี้ ไหน โอ้โห อันนี้มันได้มาเยอะเพียบเลยนะ ขายกันอยู่ตอนนี้กิโล ขอนขาวนี่กิโลละประมาณ ถ้าหน้าฟาร์มน่าจะ 70-80 ได้นะ หรือ 100 ได้ สมัยก่อนนี่ โอ้ 200 300 ช่วงแบบว่าเห็ดมันน้อยอยู่ แต่เดี๋ยวนี้คนทำมันเยอะ มันกิโลละ 100 ได้อยู่ กิโลละ 100 80 นะฮะ มีมูลค่าอยู่นะ
ขึ้นมาเบิ่ง
พรุ่งนี้ก็น่าจะออก อันนี้เก็บไว้เหรอ อันนี้ก็จะเก็บไว้นะ เพราะมันเป็นสปอร์ มันเป็นเล็กๆ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะบาน อันนี้เป็นเห็ดธรรมชาตินะ นี่ ถ้าเป็นเห็ดโรงเรือนนี่ก็ต้องทำโรงเรือนให้มันอบอ้าวนะ เห็ดไอ้พวกนี้ค่อยจะออก มันจะไม่เหมือนเห็ดนางฟ้านะ เห็ดนางฟ้านี่เขาจะชอบอากาศเย็นๆ ต้องทำโรงเรือนให้มันออกเย็นๆ ส่วนอันนี้มันจะเข้าไปโรงเรือนจะต้องร้อนครับ เป็นเห็ดปลูกนะ เห็ดเพาะเลี้ยง อันนี้เป็นเห็ดธรรมชาติมันออกเอง สวยงาม เฮ้
สวยเหมือนคนเก็บจ้า
กูว่าไม่สวยละ ว่ามันน่าจะบาน เออ แต่เหมือนคนเก็บ สวยเหมือนคนเก็บ หน้าไล่ๆ แค่กัน
แต่ว่าแซ่บเด้อเวลากิน
เออ มันจะเหนียว กรุบๆ เห็ดชนิดนี้ แกงนะ ส่วนมากจะเอาไปแกงกัน แกงกิน นี่ดอกอย่างนี้นี่พอดี ถ้าเป็นอัน พี่เคยปลูกเห็ดเนาะ อัน นี่ดอกแรกมันจะประมาณนี้แหละ มันจะออกมา แซ่บ ดอกจังซี่ ถ้าบานอย่างนี้นี่ บ่ปานใด
ก็ได้อยู่จ้ะ
ก็ได้อยู่
ก็ปานใด
แม่น แต่ปล่อยไว้นานไม่ได้ แก่เลย ประมาณวันเดียว วันเดียวก็แก่แล้วเห็ด ไม่เหมือนผมอะครับ ที่หนุ่มตลอดเวลานะครับ <laughs> มาเก็บตรงนี้หน่อย โอเค ไปละ บ๊ายบาย